โอเคครับ คลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องของรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกเนี่ย มันจะมีอยู่2 part นะครับ คือ part ปล้นกับ part ส่งนะครับเอามา part ปล้นกันก่อนดีกว่านะครับ มันค่อนข้างจะเป็นปัญหานะ เพราะว่าเซิร์ฟของเราเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟส่วนใหญ่เลยเกือบทุกเซิร์ฟเนี่ยเขาจะมีกฎนะครับที่ตั้งขึ้นมาเองนั่นก็คือการปล้นรถบรรทุกนะครับ ซึ่งอย่าปล้นรถบรรทุกเซิร์ฟเดียวกันนะ เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้คนของเซิร์ฟเราเนี่ย ลดทรัพย์ที่เราจะได้ลงเห็นไหมอันนี้เป็นเซิร์ฟเรานะเห็นเขตลบตรงนี้ไหม1441เนี่ยเป็นเซิร์ฟเรานะครับถ้าเรามาปล้นรถบรรทุกในเนี้ยเราเลื่อนหาแถวๆเนี้ยมันจะเป็นการปล้นรถบรรทุกในเซิร์ฟตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นการ1สร้างความ ร้องเรียนนะครับปวดหัวให้แก่ R4 R5 แล้วก็มันไม่มีประโยชน์ที่จะปล้นในเซิร์ฟเรานะเพราะมันมีอีกหลายเซิร์ฟให้ปล้นมากๆเลยนะ เรามาดูวิธีการปล้นกันนะครับเราจะถ้าอยู่ข้างนอกโลกฐานตรงเนี้ยนอกฐานหรือว่าในโลกเนี่ยกดตรงรถบรรทุกตรงนี้นะครับมันก็จะพาเข้ามาในนี้เองนะครับหรือถ้าเราอยู่ในฐาน ตรงเนี้ย เราก็กดตรงนี้ได้นะมันก็จะพามาเหมือนกันนะครับหรือจะเลื่อน มาตรงนี้นะครับมุมซ้ายสุดในฐานตรงนี้ก็เข้ามาปล้นรถบรรทุกได้เช่นกันนะครับ วิธีการปล้นรถบรรทุกนะครับเราดูตรงนี้เห็นไหมมันมี ตรงเนี้ยข้างบนตรงเนี้ยมันจะมีติ๊กถูกตรงนี้อยู่มันจะเขียนว่ายกเว้นรถบรรทุกในสนามนี้นะถ้าเราไม่มีติ๊กถูกในเนี้ยเรากดไปตรงเนี้ยบางทีนะครับมันก็จะเจอเซิร์ฟอื่นด้วยแล้วก็จะมี1441ของเราอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับของเราอยู่เซิร์ฟ1441เนาะซึ่ง เวลาเราหาบางทีเราหาแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเรากดปล้นไปมันก็จะเจอเซิร์ฟของตัวเองนะครับ เห็นไหมนี่ของ Doom 1441นะมันจะไม่มีบอกเซิร์ฟตรงนี้นะถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นมันจะมีเซิร์ฟแต่ เรากดตรงนี้เลยครับยกเว้นรถบรรทุกในสนามนี้นะ หน้านี้มันจะไม่มีเซิร์ฟ1441โผล่ขึ้นมาอีกเลยนะครับเราสามารถปล้นรถบรรทุกได้ทุกคันเลยนะครับ ซึ่งการปล้นรถบรรทุกเนี่ยเราก็จะมีปีกย่อยลงไปอีกนะมันจะเชื่อมโยงกับกิจนี้นะครับกิจท้าดวลเขตลบตรงนี้นะครับตอนนี้เราสู้อยู่กับเห็นไหมเราชนะ1442มาแล้วตอนนี้เราสู้กับ1440นะครับ ตรงนี้นะ มันเป็นการทำคะแนนของเซิร์ฟนะครับมันจะมีหัวข้อปล้นรถบรรทุกอยู่เห็นไหมหัวข้อนี้นะครับแย่งชิงรถสินค้าเขตรบฝ่ายศัตรู1ครั้งนะก็จะได้คะแนนตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะมาบวกคะแนนข้างบนตรงนี้นะ โทษทีมันจะมาบวกคะแนนข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งวินี้เซิร์ฟเราแพ้นะครับต้องเป็นฝ่ายตั้งรับนะ การปล้นรถบรรทุกนะ สมมุติเราจะปล้นรถ 1440 เนี่ย เรากดมาที่รถบรรทุกครับ เราติ๊กยกเว้นเรียบร้อยแล้วนะ คือติ๊กรอบเดียวมันก็จะอยู่ได้ยาวๆนะ ไม่ต้องติ๊กทุกวันนะครับ เราก็จะมาเลื่อนหานะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นรถบรรทุกมาจาก 1440 นะครับ วิธีปล้นรถบรรทุกต่างเซิร์ฟนะ ไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่ แต่กรณีนี้เราจะต้องการปล้น 140 เรากดปล้นไปครับ มันก็จะพาเรามานะเซิร์ฟ 1440 นะครับ ซึ่ง เห็นไหมมันมีเขตลบตรงนี้บอก ไอ้ตรงแถบสีส้มๆเนี่ยที่อยู่ข้างใต้ ทรัพยากรของเราเนี่ย ตรงนี้คือ 1440 นะครับ เราสามารถเลื่อนหา ปล้นรถบรรทุกได้นะครับปล้นรถบรรทุกได้เลยทั้งเซิร์ฟอะทุกที่มันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเราดูเลยอันไหนดีอันไหนไม่ดีอยากปล้นอันไหนปล้นฮะอันไหนดีๆแต่ปล้นไม่ได้แล้วก็สามารถกดแชร์นะเพื่อส่งไปให้เพื่อนเราหรือในพันธมิตรเราหรือ แชทโลกของเราได้นะครับเมื่อเราปล้นเสร็จแล้วเรากดจะกลับเราแค่กดไอ้ปุ่มลูกศรกลับที่แถบสีส้มครับ กดกลับมาได้เลยสีเหลืองเนี่ย กดกลับมาได้เลยมันก็จะกลับมาเซิร์ฟเรานะครับอันนี้คือการปล้นรถบรรทุกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีแค่นี้จริงๆนะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการส่งรถบรรทุกนะครับ ในวันที่สามารถทำคะแนนเกี่ยวกับรถบรรทุกได้เนี่ยก็คือวันจันทร์กับวันเสาร์นะรู้สึกว่าจะเป็นวันจันทร์กับวันเสาร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเช็คตัวนี้ก็ได้ จะเป็นไม่ใช่เดี๋ยววันอังคารนะฮะไม่ใช่วันจันทร์ วันพุธอ๋อเป็นวันพุธนะครับ ใช่ไหม <laughs> วันอังคารถูกละเนี่ยส่งรถสีส้มนะครับเป็นวันอังคารกับวันเสาร์นะครับที่เราจะทำคะแนนจากสีส้มกันเนาะ เรามาดูวิธีการส่งครับกดสินค้าของฉันนะครับเรากดที่เครื่องหมายบวกไปนะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะเรากด refresh ฟรีไป1ครั้งนะ มันก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วก็กดอีกนะครับเป็นสีฟ้ากดอีกนะกดอีก กดนะเป็นสีส้มแล้วนะครับเราก็ แตะข้างนอกกรอบออกก่อนก็ได้นะแล้วเราก็อันนี้มาสีส้มเลยไม่ต้อง refresh นะครับโชคดีนะแตะออกนะครับ แล้วเราก็มาเช็คอันนี้เป็นสี วันปกติก็จริงๆก็ไม่ต้อง refresh ก็ได้นะครับถ้าเป็นวันปกติเนาะ เนี่ยเป็นสีเนี้ยสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ทำภารกิจสีส้มเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องรีเป็นสีส้มนะครับเราก็มาดูทีนี้ ที่ผมให้แตะออกแตะออกเพราะว่าอะไรเพราะเราจะมาเลือกรถบรรทุกกันนะครับว่ารถบรรทุกคันไหนของมันดีที่สุดนะเราก็จะใช้ทัพที่แข็งแกร่งของเราที่สุดนะในการ ออกไปป้องกันนะครับก็เดินทัพ นี่ถ้าเป็นวันที่ทำคะแนนคะแนนก็จะขึ้นเลยได้แล้ว 200,000 คะแนนนะครับส่งรถบรรทุก1คันเนาะ และทีนี้ ถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเป็นของไม่ค่อยดีนะเราอาจจะใช้ทีมนะตั้งทีมย่อยทีมที่ 4 ที่มันอ่อนแอที่สุดเนี่ย บันทึกแล้วก็ออกไปนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะว่าตรงนี้เรายังไม่ต้องรีบส่งก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการรักษาของให้ได้มากที่สุดโดยที่ไม่ให้ใครมาปล้นนะ ก็มันเป็นสีส้มไงเราก็รอสีส้มคันนี้มันส่งเสร็จก่อน5ชั่วโมงนะพอผ่านไป5ชั่วโมงแล้วก็เอาทัพแข็งแกร่งของเราล่ะมาป้องกัน สีส้มคันอื่นต่อได้นะครับแต่ว่านี่ผมทำเป็นตัวอย่างผมจะ ส่งไปหมดเลย นะครับก็ประมาณนี้เนาะ การส่งรถบรรทุกแล้วก็การ ปล้นรถบรรทุกนะครับก็คลิปนี้เทคนิคก็มีประมาณนี้เลยนะครับคลิปหน้านั้นจะพูดถึงเรื่องของภารกิจลับนั่นเองนะครับไว้เจอกันครับ